3 เทคนิคในการเอาชนะคนคิดลบก็คือ ข้อที่ 1 ผมให้ไว้ก่อนเลยคือ คุณต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อน เปลี่ยนที่ตัวคุณทำยังไงง่าย ๆนะครับ คือเราจูนจิตก่อน ก่อนลงจากเตียงเนี่ยตื่นมาตอนเช้านะ เราต้องบอกกับตัวเองก่อนเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเราจะเจอคนคิดลบกี่คนก็ตาม ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้าง จะเป็นยังไงก็ตาม เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสุขของเราได้ ถ้าเราจูนแบบนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทั้งวันนะคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ ไม่ว่าคุณจะเจอคนคิดลบกี่คนก็ตามนะครับ อับราฮัมลินคอล์นอดีตประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของอเมริกา เคยกล่าวไว้บอกว่า คนเราจะมีความสุข ได้เท่าแค่ความตั้งใจในตอนเช้าทำยังไงดี ถ้าเกิดเราต้องอยู่กับคนที่คิดลบอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวของเราก็ตาม ผมบอกว่าถ้าเราไม่สามารถเอาตัวออกห่างจากเขาได้ตลอด สิ่งที่ทำได้คือจำกัดการใช้ เวลา ข้อที่2นะครับสำคัญมากคือจำกัดการใช้เวลา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่เคยเตรียมตัวมาก่อนนะ ดังนั้นเวลาที่เจอคนที่มีปัญหา ปล่อยพลังลบๆใส่เราอ่ะบางคนก็นั่งทนอยู่ตรงนั้นแหละ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าเราจำเป็นต้องคุยกับเขา เช่นตอนทานข้าว เราก็ทานข้าวเสร็จเร็ว แล้วก็ขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัว เราสามารถจำกัดการใช้เวลาหรือจำกัดพลังงานลบเหล่านี้ที่อยู่รอบตัวเราได้ ผมบอกได้เลยว่ามันสามารถจำกัดได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนเช้า ผมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักการควบคุมพลังงานลบที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ เรากำลังควบคุมชีวิตของตัวเอง เรากำลังเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเองโดยแท้นะครับ ข้อที่3นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำนะครับ คนที่อยู่พลังงานลบรอบตัวเนี่ยจะค่อยๆหายไปทีละคน ทีละคน ทีละคน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผม โฟกัสที่เป้าหมาย เวลาที่คุณเจอคนพลังงานลบรอบตัว คุณจะเปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนธุรกิจใหม่ ดังนั้นข้อที่3เนี่ยสำคัญมากคือโฟกัสที่เป้าหมายของคุณอันถัดไป ถ้าคุณมีเป้าหมายในด้านการสร้างธุรกิจ ถ้าคุณมีเป้าหมายในการสร้างรายได้ทางที่ 2 3 หรือ 4 ที่ไม่ใช่ธุรกิจเดิมหรืองานเดิม เวลาคุณเจอคนคิดลบปุ๊บ คุณจะเปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนเป้าหมายที่คุณทำอยู่ สมองของเรานะครับ มันโฟกัสได้แค่ทีละเรื่องดีที่สุด ดังนั้นเวลาที่เราไปโฟกัสคนที่พลังงานคิดลบ หรือเราไปโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่อยากเห็นไม่อยากเจอในที่ทำงานในครอบครัวเนี่ย ยิ่งเราโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยายขึ้น ถ้าคุณโฟกัสที่การสร้างการเติบโตในธุรกิจใหม่ ธุรกิจใหม่จะโตขึ้น ส่วนเสียงของคนคิดลบอะต่างๆ คนที่พลังงานลบรอบตัว คุณจะไม่ได้ยินเลย ถ้าคุณอยากจะบรรลุเป้าหมายของคุณนะ แล้วทำให้สิ่งแวดล้อมของคุณนะมีแต่คนแบบพลังงานดีๆ แล้วคนพลังงานลบหายไป ทุกอย่างที่คุณไม่ต้องการหายไปจากชีวิตของคุณนะ คุณเริ่มที่จะกลับมาโฟกัส ในสิ่งที่คุณต้องการได้แล้วพอคุณโฟกัส เดี๋ยวไอ้สิ่งไม่ดีอ่ะมันจะค่อยๆละมาลายหายไปเองนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ ที่อยากจะได้สิทธิพิเศษนะครับในการ private coaching นะครับ ผมตอบทุกคำถามอ่ะหรือให้ผมออกแบบธุรกิจออฟไลน์ออนไลน์นะครับ ให้ผมช่วยออกไอเดียช่วยตัดสินใจเนี่ยได้หมดเลยนะครับ คนที่เป็นลูกศิษย์ private coaching จะได้สิทธิ์ในการส่งคำถามใน LINE กับผมเนี่ย 30 วันเต็มหลังจาก private coaching ไปแล้ว private coaching จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบเจอตัวเลย หรือเรียนผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ มี 2 ราคาง่ายๆนะครับ คนที่เรียนแบบเจอตัวเลย 1 ชั่วโมงเต็มๆ 1 ชั่วโมง 150,000 บาทสำหรับคนที่แบบเจอตัวกับอันที่ 2 นะครับ คือออนไลน์ ออนไลน์นี่คือเราจะคุยกันผ่านซูมนะครับ ในห้องเงียบๆ พลังงานโฟกัสโคตรดีนะครับ ถ้าเรียนออนไลน์ผ่านซูมนะครับ private coaching ผ่านซูมนะครับ ชั่วโมงละ 90,000 บาท โอ้โห ราคานี้นี่ คนจองกันรัวเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามบอกว่าอยากไปแบบเป็นสัมมนา คนเยอะๆ มีเพื่อน มี connection นะครับ ผมจะจัดสัมมนาครั้งถัดไปนะ วันที่ 17 ธันวาคม จัดสัมมนาที่ชื่อว่า Future in You ผมจะสอนวิธีการว่าเวลาคุณวางแผนอนาคตปีหน้าทำยังไงให้ปีหน้าได้เกินเป้า ทำยังไงคุณจะสามารถสร้างปีหน้าเป็นปีที่ดีเกินคาด ไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดด้วยนะ ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีเกินคาดกว่าที่คุณคิดอีก นะครับ VIP นะครับ เหลือแค่ 1 ที่นั่งสุดท้าย 9,999 บาท ใครไม่อยากพลาดนะครับ CF VIP นะครับ แล้วก็มัดจำไว้ก่อน 1,000 ส่วนแถวที่ 2 เขาเรียกว่าโซน A โซน A เนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการติดตามผล 30 วัน จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการ Group Coaching 1 ชั่วโมงหลังจบสัมมนา แต่คุณจะได้อะไร ได้คอร์สออนไลน์ ทบทวนตลอดชีวิต คุณจะได้คู่มือกลับบ้านไป 1 เล่มนะครับ ไปทบทวนตลอดชีวิต โซน A ราคา 5,555 บาท ส่วนใครก็ตาม VIP จองไม่ทัน แล้วมาเห็นคลิปนี้ที่หลัง มาเห็นไลฟ์นี้ที่หลังนะครับ VIP จองไม่ทัน 1 ที่นั่งสุดท้าย โซน A จองไม่ทัน 9 ที่นั่งสุดท้าย สามารถเรียนเป็นออนไลน์ได้ ราคา 3,333 บาท แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่เคยเจอผมสักหนึ่งครั้ง ผมแนะนำว่าให้คุณมาเจอผมกับเพื่อนๆในสัมมนาอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไม 50% ในสัมมนานี้ มักจะเป็นลูกศิษย์ผมที่เรียนมา อย่างน้อย 1 ครั้ง แล้วผมมีข่าวดีให้ มีคนเรียกร้องมาบอกว่าเห็นผมทำธุรกิจนำเข้า เป็นสินค้าในระดับที่ใครๆก็ซื้อได้ แต่ผมทำเฉพาะในออนไลน์เท่านั้น ถ้าใครอยากดูก็สามารถค้นหาชื่อเพจนะครับ เพจแฟนผมมาที่เราขายสินค้านำเข้านะครับ คือเพจแม่ผการีวิวนะครับ แต่ส่วนใครก็ตามนะครับที่บอกว่าเคยเห็นแล้วอยากจะได้สินค้าเหล่านี้ไปไลฟ์เอง อยากได้สินค้าเหล่านี้ไปลง Lazada Shopee อยากได้สินค้าเหล่านี้ไปลงเว็บไซต์หรือช่องของตัวเอง อยากได้สินค้าเหล่านี้ไปขายแบบออฟไลน์ในร้านของตัวเอง ผมให้ราคาส่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าแม่ค้า แล้วคุณจะได้รับการทักจากแอดมินผมนะครับ โดยใช้เพจหมอทีมนะ ใช้เพจหมอทีมทักไป แล้วเขาจะให้คุณ add ไลน์เข้ากลุ่มแม่ค้านำเข้าราคาส่งนะครับ ใครก็ตามพิมพ์คำว่าแม่ค้าแล้วก็สามารถติดต่อกับแอดมินผมใน inbox ได้นะครับ
Creo que ya me acostumbré a estar partida en 100. Yeah.